Law Senate Podcast Lawฟัง Lawดู วุฒิสภา โดยสำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ในวันนี้กลับมาพบกับดิฉันเกศไพลินลักษณะวิลาสนิติกรปฏิบัติการ และคุณเกศจรินวลัยจำนง นิติกรชำนาญการ กลุ่มงานกฎหมาย 2 สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภากันอีกครั้งนะคะ เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายท่านคงเกิดความสงสัยกันใช่ไหมคะ ว่าหลังจากที่เราผ่านขั้นตอนการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปแล้ว จะมีกระบวนการภายหลังการเลือกตั้งอย่างไรเพื่อให้ได้มาซึ่งสภาผู้แทนราษฎรที่จะทำหน้าที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ และคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ที่จะเข้ามาบริหารราชการแผ่นดินในอีก 4 ปีนับจากนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราสองคนจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ กระบวนการภายหลังการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป พ.ศ. 2566 ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งภายหลังจากที่ประชาชนได้ใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาเสร็จสิ้นแล้ว เพื่อให้มีรัฐสภาและคณะรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ จะมีกระบวนการภายหลังการเลือกตั้ง ซึ่งแบ่งออกเป็น 7 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ขั้นตอนที่ 1 คือการประกาศผลการเลือกตั้ง โดยคณะกรรมการการเลือกตั้งจะต้องประกาศผลการเลือกตั้งสสภายใน 60 วัน คือภายในวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 และหลังจากมีการประกาศผลการเลือกตั้งแล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 คือการเรียกประชุมรัฐสภาครั้งแรกค่ะ โดยจะมีการเรียกประชุมรัฐสภาครั้งแรก ภายใน 15 วัน นับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้ง หรือประมาณปลายเดือนกรกฎาคม 2566 โดยพระมหากษัตริย์จะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงทำรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภาด้วยพระองค์เอง หรือจะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชทายาทซึ่งทรงบรรลุนิติภาวะแล้ว หรือผู้ใดผู้หนึ่งเป็นผู้แทนพระองค์มาทำรัฐพิธีก็ได้ค่ะ และภายหลังจากมีการเรียกประชุมรัฐสภาครั้งแรกแล้ว ขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
ต่อไปก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 การเลือกประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ซึ่งตามรัฐธรรมนูญกำหนดให้มีประธานสภาผู้แทนราษฎรจำนวน 1 คน และรองประธานสภาจำนวน 1 คนหรือ 2 คน โดยพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามมติของสภาผู้แทนราษฎร ขั้นตอนที่ 4 การพิจารณาให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรี ขั้นตอนนี้นี่เองค่ะจะทำให้ท่านผู้ฟังทราบว่านายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยเป็นใคร
ใช่แล้วค่ะ แต่ในขั้นตอนการพิจารณาให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีในระหว่าง 5 ปีแรก นับแต่วันที่มีรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญ หรือนับแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 2562 ที่จะครบกำหนดในวันที่ 11 พฤษภาคม 2567 นั้น การให้ความเห็นชอบบุคคล ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีต้องกระทำในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา โดยสามารถแบ่งออกเป็น2กรณีด้วยกันดังนี้ค่ะ กรณีที่ 1 กรณีทั่วไปที่ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาสามารถแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีจากผู้มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ สสต้องเสนอชื่อบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีจากผู้มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองที่มีสสไม่น้อยกว่า5% ของจำนวนสสทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ กล่าวคือหากมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน 500 คน ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อต้องมีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองที่มีจำนวนสสไม่น้อยกว่า 25 คน ทั้งนี้ในการเสนอชื่อบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีดังกล่าว จะต้องเสนอจากผู้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 160 และจะต้องมีสสรับรองจำนวนไม่น้อยกว่า 1 ใน 10 ของจำนวนสสทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ กล่าวคือ หากมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน 500 คน ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อต้องได้รับการรับรองจากสสจำนวนไม่น้อยกว่า 50 คน แล้วกรณีที่ 2 รัฐธรรมนูญกำหนดไว้อย่างไรคะ
สำหรับกรณีที่ 2 กรณีที่ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาไม่อาจแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีจากผู้มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ไม่ว่าด้วยเหตุใด สสและสวรวมกันจำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา กล่าวคือ หากสภาผู้แทนราษฎรมีสมาชิกจำนวน 500 คน และวุฒิสภามีสมาชิกจำนวน 250 คน รวมเป็นจำนวนทั้งหมด 750 คน ก็จะต้องมีสมาชิกของทั้งสองสภาเข้าชื่อเสนอต่อประธานรัฐสภารวมกันจำนวนไม่น้อยกว่า 375 คน เพื่อขอให้รัฐสภามีมติยกเว้นไม่ต้องเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีจากผู้มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ จากนั้นประธานรัฐสภาจะดำเนินการจัดให้สสและสวประชุมร่วมกัน และหากรัฐสภาลงมติด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา กล่าวคือ มีสสและสวจำนวนไม่น้อยกว่า 500 คน ให้ยกเว้นไม่ต้องเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีจากผู้ที่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ได้ ก็ให้ดำเนินการต่อไป โดยสสจะเสนอชื่อผู้ที่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้หรือไม่ก็ได้
แล้วในการเสนอชื่อบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี มีหลักการเหมือนกับกรณีทั่วไปหรือไม่คะ
ใช่ค่ะ ในการเสนอชื่อบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี จะต้องเสนอจากผู้มีคุณสมบัติ และไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 160 และจะต้องมีสสรับรองจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 10 ของสสทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ เช่นเดียวกันกับกรณีทั่วไป เมื่อผ่านขั้นตอนการเสนอชื่อบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ 1 หรือกรณีที่ 2 แล้ว ในขั้นตอนการลงมติให้ความเห็นชอบบุคคลที่จะได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี ต้องมีคะแนนเสียงจากการลงคะแนนโดยเปิดเผยมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสสและสวเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา กล่าวคือ หากสภาผู้แทนราษฎรมีสมาชิกจำนวน 500 คน และวุฒิสภามีสมาชิกจำนวน 250 คน รวมเป็นจำนวนทั้งหมด 750 คน ก็จะต้องมีคะแนนเสียงของสสและสวเห็นชอบการแต่งตั้งบุคคลนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีมากกว่า 375 คน คุณเกศรินคะ ในการเสนอชื่อบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี นอกจากสสจะมีสิทธิในการเสนอชื่อแล้ว ทางด้านสวจะสามารถใช้สิทธิเสนอชื่อบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยได้ไหมคะ
ตามรัฐธรรมนูญไม่ได้บัญญัติให้สวมีสิทธิในการเสนอชื่อบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองหรือบุคคลภายนอกที่ไม่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองสวจึงมีส่วนร่วมกับสสเฉพาะการร่วมเข้าชื่อเสนอและลงมติให้ยกเว้นไม่ต้องเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีจากผู้มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้และการร่วมลงมติเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีจากผู้ที่สสเป็นผู้เสนอดังกล่าวแล้วเท่านั้นค่ะ
หลังจากนั้นเมื่อเราได้นายกรัฐมนตรีแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 5 การแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีค่ะ โดยในการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีนั้น พระมหากษัตริย์จะทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอื่นอีกไม่เกิน 35 คน ประกอบเป็นคณะรัฐมนตรี เพื่อทำหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินตามหลักความรับผิดชอบร่วมกัน และก่อนที่คณะรัฐมนตรีจะเข้าบริหารราชการแผ่นดิน ก็จะต้องผ่านขั้นตอนที่ 6 นั่นก็คือการแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีต่อรัฐสภา โดยคณะรัฐมนตรีจะต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาภายใน 15 วัน นับแต่วันเข้ารับหน้าที่ ซึ่งนโยบายดังกล่าวจะต้องสอดคล้องกับหน้าที่ของรัฐ แนวนโยบายแห่งรัฐ และยุทธศาสตร์ชาติ และจะต้องชี้แจงแหล่งที่มาของรายได้ที่จะนำมาใช้จ่ายในการดำเนินนโยบายดังกล่าวด้วยค่ะ
มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ นั่นก็คือขั้นตอนที่ 7 การแต่งตั้งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ภายหลังจากที่คณะรัฐมนตรีเข้าบริหารราชการแผ่นดินแล้ว พระมหากษัตริย์จะทรงแต่งตั้งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร จากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้เป็นหัวหน้าพรรคการเมือง ในสภาผู้แทนราษฎรที่มีจำนวนสมาชิกมากที่สุด และสมาชิกมิได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ประธานสภาผู้แทนราษฎร หรือรองประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
ค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Law Senate Podcast Lawฟัง Lawดูวุฒิสภาใน EP ที่ว่าด้วย กระบวนการภายหลังการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป พ.ศ. 2566 ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย วันนี้ดิฉันเกศไพลินลักษณะวิลาสและคุณเกศจรินวลัยจำนงขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ